ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ไทยเรานี่จะดีหนักนะในนามีป้าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราเชื้อชาติเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ถ้าเรารู้จักมองให้ดีอะไรๆก็มีค่านะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทั่วถิ่นแดนไทยวันนี้พบกับแฟรี่และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจในประเทศไทยกันอีกครั้งนะคะ ทริปนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่หมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็มีความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่แพ้ที่อื่นค่ะ เราลองมามองดินให้เป็นดาว พร้อมกับแฟรี่และพี่ๆที่หมู่บ้านแห่งนี้ละลุโฮมสเตย์อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วค่ะ จากอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เลี้ยวซ้ายใช้ถนนหมายเลข 3462 ขับตรงเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3485 ประมาณ 34 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายใช้ถนนหมายเลข 3393 ประมาณ 60 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายอีกครั้ง ใช้ถนนหมายเลข 3486 ตรงไปประมาณ 800 เมตร ก็ถึงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วล่ะค่ะ นี่ไง นี่ไง อันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าลาลุ ตะกี้นี้นะคะเราก็นั่งรถอีแต๊กกันมาที่นี่เขาเรียกอีแต๊กไหมคะ
อีแต๊กครับ
อีแต๊กเหมือนกันใช่ไหมคะโหถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศสนุกดีนะคะ ที่เรานั่งรถอีแต๊กกันมานะคะ จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือจะมา เที่ยวกันที่
ระรู
ระรูนี่คือเป็นภาษา
เป็นภาษาเขมรที่เขามาอยู่ก่อนเขาเรียกระรู
อ๋อเขาเรียกเป็นแบบรอเรือเลยระรู
นะ รอเรือระรู
ที่ตั้งเป็นภาษาเขมรเพราะว่าแถวๆนี้นี่คือติดกับ
ติดกับเขมรครับ
เขมร
ครับติดกับเขมร
ก็เลยอาจจะมีเรื่องของภาษาที่ใช้ติดกันมาด้วย
ใช่ใช่คือชุมชนเราอาจจะมีเขมรอยู่ร่วมกันระรูนี้แปลว่าแผ่นดินทะลุเป็นดินดานและดินดอนหรือเป็นดินเหนียวอ่ะ ตัวนี้เกิดจากการกัดกร่อนของน้ำและลมทีนี้เขาก็จะเปรียบกับตัวเราเหมือนกัน
อ๋อ
สันดอนคนกับสันดานเห็นไหม
อ้าว
ไม่ได้แตกต่างกันเห็นไหมดินดอนขุดง่ายดินดานขุดยากกับสันดอนขุดง่ายสันดานขุดยากก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยเห็นไหม
<laughs> อ๋อ
อย่างส่วนต่างๆที่เรามองเห็นนะครับเป็นสีคาดดำนะชั้นบนนะตัวนี้เป็นความชื้นของดินนะครับที่มองเห็นลักษณะต่างๆ
มันคือรอยอะไรอะคะ
คือ ความชื้นของดินครับผม
รอยความชื้นเลย
ความชื้น
อ๋อ
พอมาถึงตรงทางน้ำไหลตรงทางน้ำไหลนี่คือกลุ่มตะกอนดินหรือกลุ่มขยะที่มันฝังอยู่ในดินนะครับเห็นไหมตรงทางน้ำไหลโดนน้ำกัดเซาะลงมาเนี่ยคือช่วงฤดูการเปลี่ยนแปลงคือช่วงหน้าฝนเนาะลักษณะต่างๆของละลุก็จะเปลี่ยนนะครับคืออย่างผมเนี่ยศึกษาและสำรวจอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นยังไงแต่ละปีมันเกิดยังไงผมก็เอาตลับเมตรมาวัดด้านบนจะมีหลุมนะครับหลุมเล็กหลุมใหญ่มีหมดเลยแล้วก็เขียนเลยกว้าง40เซน60เซนลึกเท่าไหร่ผมจะเขียนได้หมดเลยพอเลยหน้าฝนไปปุ๊บปีหน้ามันเป็นยังไงคือมันเกิดยังไงแล้วก็มาศึกษาอีกทีมาสำรวจอีกที ไม่เกิน 10-15 เซนแต่ละปีที่มันเกิดนะอย่างปีไหนฝนน้อยละไม่ได้เกิดเลยคือลักษณะต่างก็คงที่
การที่มันเกิดนี่คือรูต่างๆพวกนี้ใช่ไหมคะที่เป็นร่อง
ครับผมนั่นแหละเป็นร่องเป็นรูมันจะมีรูมีหลุมด้านบนอ่ะคือฝนตกปุ๊บลงมาเห็นไหมช่องข้างล่างที่น้ำมันตกจากข้างบนนะ
อ๋ อ
น้ำจะไหลลอดช่องออกมาแล้วก็ลงไปอย่างนี้ทำให้เกิดเป็นลักษณะต่างๆ
อ๋อคือ
ตัวนี้เป็นดินพวกยิบซ้ำอ่ะเป็นหินปูนอ่ะคือมันจะฝังอยู่ด้านในตัวนี้แหละที่มันทำให้ละลุไม่ได้พังง่ายคือส่วนนี้เลยน้ำไม่สามารถจะกัดเยอะๆได้คือช่วงฤดูการเปลี่ยนแปลงนะคือฝนตกปุ๊บนะบางปีฝนมากก็เปลี่ยนแปลงมากหน่อย
ค่ะ
ปีไหนฝนน้อยก็เปลี่ยนน้อยหน่อยนะคือมันอยู่กับดินฟ้าอากาศเหมือนกัน
แล้วแต่ฟ้าแล้วแต่ฝน
บาง อย่างปีกายไม่ได้เปลี่ยนเลยคือฝนมันน้อยมากไงมันแรงจัดอ่ะอย่างปีกาย
ค่ะ การที่เปลี่ยนนี่คือทำให้ความเป็นละลุมันเพิ่มขึ้นเหรอคะมีรู
ขยายขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ใหญ่ขึ้นคือกว้างขึ้นอะความกว้างของดินอะ
อ๋อ
ที่เป็นเสาที่เตี้ยตามเนี่ยมันก็จะหมดไปก็อีกหลายปีก็จะหมดถ้าหมดไปมันก็เกิดขึ้นมาใหม่
พี่อาคมเองเนี่ยเห็นละลุที่มันเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างเงี้ยมานานขนาดไหนแล้วคะตั้งแต่เด็กเลย
ผมมาอยู่ 14นะ
14 2514
2514คือเรามาอยู่ก็มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะไม่ได้แตกต่างจากตรงนี้เลยนะ14เนาะเราจะเห็นพวกโครงกระดูกอะไรต่างๆที่กองเต็มละลุอยู่คือเป็นกองมีหอกมีดาบปักอยู่เนี่ยเราก็นึกว่าเป็นเขมรนะบ้านเรามันอยู่ติดเขมรทีนี้อย่างกรมศิลป์เขาบอกว่ามันเป็นยุคของทวารวดีตัวนี้เป็นสนามรบนะเขาเรียกทวารนะเราเป็นเมืองหน้าด่านเขาเรียกทวารนะจะพูดให้ถูกต้องคือทวารนะเราเป็นประตูเมือง
อ๋อ อืม
ที่ห่างจากเขมรประมาณ30 โลนะตรงนี้คือหมู่บ้านคอมมิวนิสต์อย่างผมก็เป็นสหายอยู่ ตั้งแต่14เขาออกมาปี22เนาะเขามาโปรยใบปลิวประกาศก็ออกมาจากป่าจากเขากัน
แล้วเวลาที่นักท่องเที่ยวมาแบบนี้ค่ะจะมีข้อห้ามอะไรไหมคะเพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเราก็น่าจะมีในเรื่องของการอนุรักษ์เข้ามาร่วมด้วย
มีครับผมมีส่วนหนึ่งก็อันตรายเกิดจากกับนักท่องเที่ยวนั่นแหละที่พลัดหลงเข้ามาคำว่าละลุนี่เกิดจากการยุบตัวของดินรถของท่านอาจจะวิ่งเข้ามาอาจจะยุบไปทั้งคันอย่างเราเคยเห็นเนาะ
อ๋อ
ตกลงไปเลยคือลักษณะข้างล่างเป็นถ้ำหรือเป็นโพรงใหญ่เนี่ยน้ำหนักรถจะแตกต่างกันกับของเราคือวิ่งเข้ามารถจะตกลงไปหลายๆคันคืออย่าง
ค่ะ ค่ะ
พวกเราได้ช่วยเหลือกันเนาะคือมันอันตรายทีนี้เราทำโครงการนี้ขึ้นมาก็อย่างเรามาวันนี้แหละ
โครงการนี้คือโครงการอะไรคะที่ว่า
โครงการ ชุมชนดูแลกันเอง
อ๋อค่ะ
เนาะคือครึ่งหนึ่งเราก็แบ่งให้ชุมชนเนาะเนี่ยอย่าง200 บาทเนี่ยครึ่งหนึ่งก็หักเป็นกองทุนชุมชน
200 บาทนี่คือค่านั่งอีแต๊กเข้ามา
ใช่ต่อเที่ยวต่อคันคนที่ไม่มีอีแท็กหรือคนไม่มีข้าวกินหรือบาดเจ็บเกิดจากอุบัติเหตุช่วงเทศกาลต่างๆเราเอาตัวนี้ไปช่วยเหลือเขา
ค่ะ โอ้โหกว่าที่ธรรมชาติเขาจะสร้างมาให้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสวยๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากๆบางครั้งบางทีนะคะเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยใช้เพียงแค่ความคิดชั่ววูบในการที่ไปจับไปแตะบางครั้งก็เกิดทำลายมันโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นคิดสักนิดเที่ยวอย่างมีสติและสวมหัวใจอนุรักษ์ที่สวยๆแบบนี้ธรรมชาติสวยๆจะได้ตกให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ชมกันด้วยนะคะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเรามาเตือนชาติเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ถ้าเดินเยี่ยมชมในหมู่บ้านค่ะเราก็จะได้เห็นถึงวิถีชีวิตตามแต่ละบ้านนะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างในบ้านนั้นๆอย่างที่บ้านคุณยายเนี่ยก็จะเห็นถึงการทอเสื่อกกค่ะซึ่งทอเสื่อกกของที่นี่เนี่ยเขาก็ทอกันบนกี่เลยค่ะ กี่คือการ
ดีคือกัน
เหมือนกัน นี่ไงแต่ใช้เป็นเขาเรียกว่า
ใช่
เป็นเสื่อ
เป็นเสื่อแต่มันถ้าธรรมดาเป็นผ้าขาวม้าหรือเป็นผ้าพวกผ้าอะไรล่ะพวกผ้าไหมผ้าอะไรนะก็ทอได้
เออเป็นเสียเขาเอิ้น พวกผ้าขาวม้าเฮาสิมาตำก็ได้
อ๋อ
เฮาเอามาตำ
มันได้ทั้งสองอย่างน่ะ ได้ทั้งสองอย่าง
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
แต่ว่ากี่บ้านนี้นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะเพราะปกติแฟรี่เห็นนะเวลาเป็นกี่ที่ทอเสื่อก็จะเป็นกี่ที่ตั้งพื้นอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เฮ็ดอันนี้แหละง่ายกว่า
อัน
อันนี้ละ
ข้าง
นี้ง่าย
ง่าย
บน
กว่า
นั่งข้างบนนั่งง่ายกว่า
เฮาได้นั่งแล้วเฮาก็มือสอดซื่อๆบัดนี้เฮาก็
เห็นไหมดูเขาทำ
เฮานั่งข้างล่างมันปวดขาไง
เฮาก็มือเฮาก็ฟาด
อ๋ นั่งแบบนี้
คนเฒ่าคนแก่ต้องนั่งอย่างนี้จะสบาย
นั่งแบบนี้ไม่ปวดขาเนาะ ที่บ้านของคุณยายนะคะ นอกจากจะมีการทอเสื่อกกแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการทอผ้าขาวม้าด้วย ก็เป็นลายสวยงามค่ะ ทั้งสองอย่างเนี่ยแฟรี่ก็แอบถามคุณยายนะคะว่าเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ยคุณยายเนี่ยได้ทอขายหรือเปล่าแฟรี่จะได้อุดหนุนสักหน่อย แต่ปรากฏว่าคุณยายบอกว่าไม่ได้ทอขายนะคะ ที่ทอเนี่ยก็ทอไว้ใช้เอง ทอเอาไว้เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่มีแรงแล้ว เราก็ยังสามารถนำสิ่งที่เราทำขึ้นไว้เนี่ยกลับนำมาใช้ได้ในวันที่เราหมดแรงแล้วนั่นเองค่ะ อันนี้ขายไหมคะอันนี้ บอกขายโอ้ยาว
พูดนะพูดอะไรมาหอดปานนี้
แม่นแล้วเราบ่เฮ็ดขายเราบ่เฮ็ดขายก็เลยเฮ็ดยาว
คน
อ๋อทำไมต้องเฮ็ดยาวขนาดนี้ล่ะคะ อ๋อไปวัด
โอ้ให้ปูให้เต็มห้อง
ปูที่ห้องคือวัดไว้แล้ว
ห้องยาวขนาดไหนต้องทำยาวขนาดนั้น
อ๋อ ไปอีกหนึ่งบ้านนะคะ ก็จะเห็นถึงอีกหนึ่งวิถีนั่นก็คือการทอผ้าไหมค่ะ การทอผ้าไหมของยายฝ้ายสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่แฟรี่เนี่ยทึ่งมากๆเลย เพราะว่าอย่าง ยายฝ้ายเนี่ยก็ทำเองทุกขั้นตอนเหมือนกันตั้งแต่การเลี้ยงไหม กวักไหม แล้วก็การทอยายฝ้ายทำเองหมดทุกอย่างเลย
แต่น่าเสียดายค่ะที่เดินไปที่บ้านคุณยายแต่ว่าคุณยายเนี่ยเขาไม่ขายเพราะว่าเก็บเอาไว้ใช้ตอนที่ตัวเองไม่มีแรงจะทอค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะใครที่อยากจะได้แล้วก็สามารถเดินไปเลยค่ะในหมู่บ้านนี้จะมีสักหลังละค่ะที่จะสามารถให้เรานั้นซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้แน่นอนค่ะ
เป็นเวลาที่เราต้องมาหาอะไรทานกันแล้วค่ะ เห็นพี่อาคมบอกว่าแฟรี่แฟรี่ เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันที่เถียงนารีสอร์ท เถียงนารีสอร์ทที่ว่านี้ก็คือบ้านของพี่อาคมนั่นเองนะคะ
จ้ะ
เถียงนาก็แปลว่ากระท่อมเนาะ
กระท่อมจ้ะ
ไม่ใช่แค่ว่าเป็นบ้านของสองท่านนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวมาพักได้ด้วย
ได้พักได้
กางเต็นท์ได้ด้วย
กางเต็นท์ได้ไปข้างสระได้จ้ะ
วันนี้มาถึงที่นี่ทั้งที พี่บุญตรงมีอะไรให้แฟรี่ได้ชิมบ้างไหมคะเนี่ย
ก็มี แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
ซุปเผ็ดกระด้างจ้ะ
เนี่ยแหละ สาเหตุที่เขาเรียกกันว่าเห็ดกระด้าง ฟังนะฮะ
มันแข็งมากจ้ะ ต้มแล้วจ้ะไอ้นี่ต้มแล้ว
ต้มแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แต่ละเมนูนี่ท่าทางจะเป็นเมนูพื้นบ้าน
จ้ะเมนูพื้นบ้านหมด
เริ่มเมนูแรกกันก่อนเลยเป็น
แกงผักหวาน
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะอ้าว
ตำพริกก่อนจ้ะ
ต้องตำพริกก่อนโอ้ใส่พริกเยอะมากเลย
ก็ไม่เยอะสมดุลแล้ว
<laughs> สมดุลแล้ว <laughs> รีบบอกเลยสมดุลแล้ว อ๋อ
เอาไปแกง
ใส่ลงไปใน
อ๋อใส่ในนี้เลยจ้ะ
นี้เลยให้เสร็จสับแล้วค่อยแกงทีเดียว
ใส่แล้ว จ้ะ
ทำอย่างนี้ทานทุกวันก็ทำแบบนี้แหละ
ก็ทำแบบนี้จ้ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นการพลิกแพลงเวลาเรามาเยี่ยมเยียนไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ
<laughs> เป็นแบบนี้ทุกวัน แหลกไหมคะ ปลาร้า
นะ ไป นะเที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะ
สงสัยทางด้านนู้นเนี่ยเดือดแล้วมั้งคะได้ยินเสียงปูปะปูปะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องใส่ไข่มดแดงลงไปเลยใช่ไหมคะ
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ชิมได้เลย อร่อยค่ะ อร่อยอร่อยเหมือนอ่อมเลย <laughs> อร่อยค่ะใส่ถ้วยเลยดีกว่า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะผักนี่เขียวสดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้มแป๊บเดียวก็ อร่อยแล้วทานได้แล้วนะคะเพราะว่ามันสดๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าเห็นพี่อาคมบอกว่าไข่มดแดงมันเหลือจะทำอะไรให้ทานนะคะ
ทำก้อยสิก้อยไข่มดแดงนี่คือเมนูเด็ดเลยนะอร่อยด้วยนะคือ
อันน่ะ
มันสดๆอ่ะมันหวานหวานมันๆอ่ะนะคือก้อยไข่มดแดงคือหากินยากอ่ะไอ้ก้อยเนี่ยส่วนมากก็จะแกงกินผัก
มัน โอ้ย ค่ะ อันนี้คือเมนูพิเศษเลยนะคะ
เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษเลย อืม
ต้องใส่โขง
อร่อยอ่ะ อร่อยแล้วค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ต้องสับ สับเขาเรียกอะไรนะคะฟัก
ฟัก
อ๋อ
ฟักก่อน
ฟักก่อน
ฟักให้มันแหลก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นก้อยแบบนี้ก้อยนี่คือมันก็คือเหมือนกับ ลาบเลยเนอะ
ลาบก็คือเราจะสับหรือฟักก่อน
อ๋อแต่
ถ้าก้อยนี่คือหั่น
หั่นเฉยๆ
ให้เป็นชิ้นเล็กๆ
อันนี้ก็คือใส่พริก
ผง
ลงไปในครก ใส่ก่อนเลยอันนี้หั่นอะไรลงไปบ้างคะเนี่ย
หอมจากต้นหอม
ต้นหอมสะระแหน
สะระแห่
โอ้แต่ละอันแต่ละอย่างนี่ก็เพิ่งจะรู้วันนี้แหละค่ะว่าทำไมเขาถึงเรียกต่างกันนะ
ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้เลย
แซ่บอีสาน
เททานเลยดีกว่าค่ะเอาข้าวเหนียวเนาะ จกข้าวเหนียว
ยกตัวไฟฟ้า
จกใส่ฟ้า คือถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คนเห็นแบบนี้นี่คงจะเดาไม่ออกแน่ ๆ เลยค่ะว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไร ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ คงไม่ทราบว่าอันนี้ที่แฟรี่ถืออยู่คือนุ่น
ใช่นุ่น
<laughs> ข้างในก็คือนุ่นนั่นเอง
นี่ไง
นุ่นที่เราเอาไว้ใช้ยัดไปในฟูก หรือว่ายัดไปในหมอนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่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 เอาไปยัดเสื่อบ้านเราเรียกเสื่อเนาะถ้าเรียกภาษากลางเขาเรียกยัดฟูกยัดหมอน
เล็กเสือ ยัด อ๋อ
ทำเป็นที่นอนอ่ะเสื่อ
อย่างต้นนุ่นที่นี่เรียกว่าอะไรคะ
ต้นบักงิ้ว
โอ้ย
<laughs> ต้นบักนุ่นนะต้นบักงิ้ว
บักงิ้ว
บักงิ้วครับ
ถ้าคนภาคกลางก็อาจจะฟังว่า
เรียกต้นนุ่น
อ๋อต้นนุ่น
ต้นนุ่น
นี่ไงคะพอเวลาแกะมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ครับผมเอาเมล็ดที่ออกให้หมดก่อนแล้วก็เอาพวกนุ่นขาวๆเนี่ยไปตีให้เมล็ดมันหลุดออกให้หมดก่อนแล้วก็ตากแดดให้มันตัวนี้มันลอยให้มันฟูเนาะให้มันลอยขึ้น
ค่ะ อ๋อต้องไปตากแดดอีก
ต้องตากแดดต้องตีเมล็ดอย่างเงี้ยตีเมล็ดดำๆเนี่ยให้มันออกหมดก่อนถึงจะยัดได้
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าต้นไม้เนี่ยนอกจากจะให้ผลผลิตออกมาเป็นของกินได้เนาะหรือว่า
มันมาตา
นุ่มๆแบบเนี้ยไม่น่าจะเกิดได้เลยในต้นไม้แข็งๆนะคะโอ้แต่นิ่มมากเลย
ครับผม นิ่มครับนิ่มคือเรามีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยบางทีเราก็ทำไปขายที่ศูนย์บริการเนาะก็ราคาจะแพงนิดหนึ่งเพราะว่านุ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้ว
ในหมู่บ้านนี้มีคนทำกันเยอะไหมอะคะ
เยอะครับผมเยอะ
เยอะ
เยอะ
แสดงว่ามีต้นนุ่นแบบนี้เยอะเหรอคะ
ก็เยอะครับผมเยอะเป็นบางรายเขาไม่มีที่เขาก็ มาซื้อจากเรา
ซื้อจากเราแล้วนุ่นนี่มันดียังไงคะ
คือเวลาเรานอนมันก็จะนุ่มคือหน้าหนาวเวลานอนจะอุ่น
อ๋อ
เวลาหน้าร้อนก็ไม่ร้อนนะครับอย่างนี้ประมาณนี้ครับก็นอนดีกว่ากัน
น่าอ๋อ โหยิ่งเย็นที่นี่อากาศก็ยิ่งดีนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยโชคดีเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเย็นนี้เนี่ยจะมีการแสดงให้เราได้ชมด้วยวันนี้เป็นวันที่เขาจะมีการจัดทำ
บุญกุ้มข้าวใหญ่
เขาเรียกว่าพิธีสู่ขวัญข้าวป่ะคะ
สู่ขนข้าวทำบุญกุ้มข้าวใหญ่
อ๋อ ชาวบ้านแต่ละคนคือจะต้องเอาข้าวไปรวมกันที่วัดด้วยใช่ไหม
ก็บางเจ้าเขามีเวลาเขาก็เอาไปรวมกันที่ตรงที่เราจะไปนี่แหละเป็น
อ๋อ
ตื่นเช้ามาก็มีอีกส่วนที่เขาจะไปรวมกันอีกคือคนยังไม่มีเวลาพรุ่งนี้เช้าเขาอาจจะมีเวลาคนที่เขาจะไปทำบุญคือเอาข้าวไปรวมกัน
อ๋อ
คนที่ไม่มีข้าวเขาก็ต้องไปจัดหาซื้อมาจากที่อื่นเอาไปรวมกัน
อืม
ถวายทางวัด
โอ้โหเยอะมาก ฮึบขอแตะไปด้วย <laughs> ไม่มีแรงช่วย หนักมาก
เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในนามีป้าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราเจอชาติเที่ยวอยู่ร่วมกัน
ถึงแล้วโอ้โหระยะทางมานี่ก็ไม่ไกลมากนะแฟนนี่ว่าตอนนี้นี่ ต้องมาดูค่ะบรรยากาศนี่คนเริ่มมาแล้ว
ข้าวยกข้าวเลยไหม
ผู้เข้าผู้แก่ก็เริ่มมากันแล้วด้วย
ข้าว
<laughs> ต้องขอยืมแรง
ซอยเอาบุญน้ำกัน
โอ้ยซอยเอาบุญโอ้บุญเยอะหลาย
เขากว้างกันเนาะ
กองนี้ข้าวเหนียวค่ะกองนี้ข้าวเจ้า
ข้าพเจ้าจะกระทำสิ่งใดๆก็ดีขอให้ปฏิจิตโตโภคันอภิสมังปะทังคุณัง มาแต่คุณเจ้า วันลานเจ้าดี ส่วนของลำอยู่อาจควร
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
การมาท่องเที่ยวสระแก้วในครั้งนี้นะคะแฟรี่เองเนี่ยโดยปกติถ้าเกิดว่ามาสระแก้วเนี่ยก็มักจะเดินทางไปเที่ยวที่
เติมเต็มความรัก ให้หัวใจ
อรัญญประเทศ แล้วก็ไปตลาดโรงเกลือนะคะเป็นปกติโดยส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในจังหวัดสระแก้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆที่เลยที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเหมือนอีกจุดหนึ่ง
มีใจใช่ไหม
ซึ่งเราเนี่ยควรจะแวะไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ
อะไรก็สนใจ
พี่อาคมก็ได้พาแฟรี่ไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งที่นั่นเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์เล็กๆอยู่ด้วย
ไปเที่ยวกันนะ ที่ทั่วถิ่นแดนไทย
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีการตั้งรกรากจนถึงปัจจุบันนี้นะคะพี่อาคมได้เล่าให้แฟรี่ฟังค่ะว่าที่ละลุเนี่ย มาถึงแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีโครงกระดูกต่างๆ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่ทำมาจากสำริดซึ่งเป็นยุคในสมัยทวารวดีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวละลุตอนนี้เนี่ยก็ไม่เห็นแล้ว เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยก็ถูกเก็บมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์หมดแล้วล่ะค่ะ
คือมันมีอยู่ทั่วในหุบเขาของเราจะมีอยู่ทั่วเลย มันเป็นพวกท่อนแขนคนโบราณเนาะก็เป็นสำริดที่ห่อหุ้ม คือเมื่อก่อนเขาอาจจะใส่ปลอกแขนกันฟันดาบเนาะคือเมื่อก่อนอาจจะใช้ดาบคือ มีสำริดหุ้มแขนอยู่ แล้วก็เป็นกำไลที่ผู้หญิงก็ใส่เป็นกำไลแขน แล้วก็มีกะโหลกศีรษะ แล้วก็แท่นบดยาเนาะแล้วก็เป็นศิลาจารึกภาษาขอมประมาณนี้แหละครับ คือภูมิใจไงคือมีประวัติศาสตร์ที่แบบดีๆ คืออย่างมันเป็นสนามรบที่เราเห็นพวกอะไรต่างๆนี่แหละมันคือสมัยก่อนอาจจะมีสมัยบรรพบุรุษเราคือมาปกป้องพื้นแผ่นดิน สมัยวัฒนธรรมเก่าๆแก่ๆอยู่ก็อย่างมีความสุขไม่มีโจรไม่มีขโมยอย่างเงี้ยอย่างผมมาอยู่ก็ไม่เคยมีโจรมีขโมยเลยนะอยู่แบบสันติพี่น้องอยู่แบบมีความสุข ชื่อเสียงดังคือพริกหนองผักแว่นเนี่ยมันเป็นหนองไงเป็นหนองใหญ่เลยผักแว่นขึ้นเต็มเลยเป็นน้ำแบบมันเป็นอ่างสาธารณะนะก็คือทั้ง4หมู่บ้านเนี่ยอาจจะใช้ตรงนั้นแหละครับเป็นใช้น้ำอุปโภคบริโภคคือตรงนั้นเลยครับก็มีแต่ผักแว่นอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีนะมันเป็นสัญลักษณ์ไง
ความเป็นตัวเองของหมู่บ้านแห่งนี้คงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้แฟรี่นั้นจดจำและประทับใจค่ะ ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นเพียงแค่หมู่บ้านเล็กๆ แต่ความสุขที่ได้มาเยือนไม่ได้เล็กตามไปเลยนะคะ หากคุณผู้ชมนั้นอยากจะออกมาท่องเที่ยว หรือว่าสัมผัสวิถีชีวิตแบบพื้นถิ่น แฟรี่ว่าละลุโฮมสเตย์อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ถือว่าเป็นที่ที่น่าสนใจ และเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีทีเดียวเลยละค่ะ หากคุณผู้ชมนั้นอยากจะชมรายการย้อนหลัง หรือว่าส่งคำแนะนำติชม สามารถส่งเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ วันนี้เวลาของแฟรี่และรายการทั่วถิ่นแดนไทยหมดลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเรามาเจอชาติเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย